สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้อาจารย์โอค่ะเข้ามา2งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า03บนค่ะงวดนี้2ตัวบนล่าง50 51 59 60 61 69 70 71 79ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น9ค่ะ2ตัว92 94 96 97 3ตัว8 97 8 94 8 92วิ่งล่างให้เด่น3 2ตัวล่าง3 2 3 5 3 7 3 9ค่ะ ต่อมาแอดลัดค่ะ3ตัวตรงมี371 471 372 472 381 481 382 482 971 972 981 982ค่ะ ต่อมาแอดลัดค่ะ2ตัวบนมี71 72 81 82ค่ะ ต่อมาแอดแมงปอค่ะ3ตัวบน519 518 527 137 138 395 2ตัวบนล่าง19 18 15 17 27 37 47 38 95ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวล่างค่ะ53 57 93 97ค่ะ ต่อมาปริศนาใบแดงค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดระเด่นค่ะคู่โต๊ดบนมี58 59 51 53 68 69 61 63 78 79 71 73ค่ะ ต่อมาแอดนันค่ะ16ชุดบนเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเจ๊ฟองเบียร์ค่ะวิ่งให้เด่น0 2ตัว0 1 0 3 0 9 0 5 3ตัว7 0 5 2 9 1 8 0 9ค่ะ ต่อมาแอดมิน1ค่ะ2ตัวล่างมี2 1 2 3 2 5 2 6 2 8 2 9 6 1 6 3 6 5 6 6 6 8 6 9 3 9ค่ะ ต่อมาแอดมิน1ค่ะ2ตัวบนมี6 3 6 4 6 6 6 7 6 8 7 3 7 4 7 7 7 8 9 3 9 4 9 6 9 7 9 8 4 3 4 4 4 8ค่ะ ส่วนวันนี้3ตัวมี6 2 5 6 0 5 5 2 7 5 2 5 2 0 5 6 0 2 2ตัว5 7 5 6 2 6 2 5 2 7 5 0ค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยบ้านไร่เขาวิ่งบนให้เด่น9เด่น7 2ตัวบน9 1 9 2 9 3 9 4 1 7 2 7 3 7 4 7 3ตัว2 9 4 3 9 4 6 9 4 6 1 7วิ่งล่างเด่น3เด่น1 2ตัวล่าง4 3 5 3 7 3 9 3 4 1 5 1 7 1 9 1ค่ะ ต่อมากบเคโลค่ะ2ตัวบนล่างมี6 1 7 1 9 1 6 2 7 2 9 2 3 2 8 2ค่ะ ต่อมาแอดหยกคุดค่ะคู่โต๊ด3ตัว6 8 3 7 8 3 2ตัว8 3 3 8 2ตัวล่าง0 3 3 2 3 5 3 9ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ